2ตัวบนแล้วก็3ตัวล่าง ก็ถือว่าเข้าคู่กันได้ดีมากๆเลย
ออกอะไรมาวันนี้
ครับ แหม <laughs> เห็นวิซี่บอกว่าออกเหมือนปีที่แล้วเลย 2ตัวล่าง
ไม่รู้ อ๋อ
สองเลขท้าย2ตัวออกเหมือนปีที่แล้วเลย
เรียกว่าวันนี้มีให้ลุ้นหลายอย่าง
ครับผม
ตรงนี้ลุ้นกันก่อนครับสำหรับแฟนๆทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ Bacon Time เปิดมาก็ใส่กันก่อนแล้วโอเคดูนูกับคิมเซเตาเอ็กตรงกลางครับ
เกมนี้จะไม่มีนะครับแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้ skin เวฟเฟลมเยน่านะครับมีขายแล้วนะครับ 699คูปองเท่านั้นเองนะตอนนี้
ครับ โอ้นูนูใส่ไปต้องยกสวนกับมันพุ่งใส่ครับตอนนี้ขับเด้งมาเปียพระเปียพระแล้วต้องถอยออกมาก่อนครับโดนลูดคืนไหมโอ้ย
โอเปีย ไม่ต่างกันครับเลือดสรุปเท่ากันเลย
แม่มันเทรดกันสนุกอย่างนี้
ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ
ไม่ว่าจะเลนเฟสหรือ teamfight ไม่เคยยอมกันเลยทีเดียวเชียวนี่คู่นี้ก็เหมือนกัน แม่ขอสักนิดสักหน่อยก็เอาครับวัดกันดูฮะ
ใจก็เน้น ประคองตัวเลยครับ
ไม่ครับจังหวะแย่งนกนี่มันคือศึกศักดิ์ศรีแล้วทำได้ครับโอ้ไปจังหวะกักนิดเดียวตอนตี
ครับผม
แม่
เปลี่ยนจากการแย่งนกด้านบนมาแย่งกันด้านล่างเดี๋ยวนี้
แล้วก็มาเปลี่ยนจากการ test กัน 1-1 มา test กันเป็นกรุ๊ปๆหน่อยครับที่ซาบิลิเซนติเนล
โอ้แต่เขามาเยอะกว่าก็มา4ตรงนี้ทางด้านของ Bacon Time น่าจะใหม่ contest นะครับ
อาบแสงจันทร์กันไปนิดนึง โอ้ยแล้วไฟสเปียร์หลบทันครับพี่ฟ็อกเซน
ความพริ้วไหวครับแล้วก็เอา Purify มาด้วยนะครับเผื่อว่า
กันเหนียวไว้ก่อนครับโอ้เฟิร์สวันโดนยกแล้วลูดไปตรงนี้ครับโอ้จุกๆแล้วโดนเฟกสเปียร์ต่อซีซีมาแบบนี้ยืนงงๆอยู่ในดง damage แล้วเรียบร้อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเวนอม
ไม่มีเวนอมจะออกแล้วครับเพราะเปิดไปแล้วครับ
จังหวะจะใช้เซอร์เพนคิดว่าทางฝั่งกิมเซจะออกซ้ายครับแต่เขาออกขวาครับจั่วลมเลยครับเฟิร์สวัน
โอ้แล้วโดนต่อซีซีแม่นๆอย่างนี้ครับยืนนานๆครับยังไม่มีกิวเดตเกฟเกมเซมาโซนด้วยมูลฟอร์แล้วยกลูดโอ้คุมเลือดเคสไปครึ่งหลอดก่อนฮะ
เอ็มซีเหมือนจะมีโล่ไปกับมิชชีฟทางหนึ่งยกทางหนึ่งครับ
ครับ
กะว่ากดดันคู่
ต้องเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำแล้วคุณได้บิดใส่ไปเลยเหรอครับพี่พวกเส้นโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ฮะ
ดุดันขนาดนี้ครับวัดกันที่เหลี่ยมที่มุมเลยฮะ
โอ้โหจำเป็นต้องทำทำไมต้องฝืนกันถึงขนาดนี้ด้วย
เหมือนยัง ทรงพลังมาจากเกมที่แล้ว เล่นดุดันจริงๆกันวันนี้เนี่ยครับพยายามจะต่อเลือดเพื่อให้เขากลับบ้านแล้วจะเอา Dark Slayer แหละครับ
หัวข้ามได้ไปแล้วนะครับสำหรับตัวของเอลซาดากอนนะครับตรงนี้ เขาเอ็กซ์เหมือนจะยึกยักยักอยากจะชิงโชคเล็กน้อยวับเกิดขึ้นมานุนุเหมือนจะเลือกไม่เสี่ยงครับ
และบนหน้าจอด้วยนะครับตราอัญเชิญ
ไม่เข้ากลางครับ
skin heroic นะฮะ
ครับรอบนี้นะในเกมที่4ครับ skin Heroic ครับตาเชิญครับสามารถจะ
ครับ
เรียกว่าเอาโค้ดได้นะครับในเกมเลยนะกรอกโค้ดในเกมได้เลย
ไปรับกันเยอะๆครับให้ไวครับ แล้วมาโดนอีกแล้วก็ไปที่สเปียร์ครับโอ้โหลูดใส่กันเอไปเจ็บๆแล้วเต่าเอ็กบอกมานี่นะฉัน
นั้นโดน
true damage นะ
ถือว่าเจ็บหนักกดดันเลือดใส่เหมือนกันครับ ถือว่ายังไม่ได้มี object อะไรเกิดขึ้นครับแต่แน่นอนว่า Bacon Time เองก็จะ ได้ขยับตัวก่อนครับ
ค่อยๆ คุมพื้นที่ไปครับสำหรับทางด้านของ Bacon Time แล้วก็เป็นสลิมก็จะได้เล่นไปเรื่อยๆนะครับในเวลาด้วยนะครับ ไฟสเปียร์อีกแล้วครับแหมทำงานค่อนข้างดีครับหมูหวานช่วงต้นเกมตรงนี้ครับ เกมเซโจกลูดตอดเลือดไปอีกดีฟ็อกเซนโอ้โหเคสเพิ่งไปเปิดมาเฟิร์สบอลบอกอยากเล่นแล้วเก็บด้วยโซเพนมาตรงนี้แล้วไฟสเปียร์พยายามที่จะเล่นกันต่อตรงนี้แล้วสุดท้ายเนลขึ้นแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหจังหวะขึ้นพอดีพอดีตรงนี้ดีฟ็อกพร้อมจะเล่นไหมครับ แต่ว่าตรงกลาง
ดึงด้วยแล้วโซลทูธไปแหมได้เป็นสวิตเทนเนลแล้วเกี่ยวไปไม่เจอคนแล้วโดนสวนมาตรงนี้ช็อคปิดมาแล้วเบสเซนท่านไปข้างหน้าก่อน2คนเคสเอกับเฟิร์สวันแต่อยู่ข้างในแล้วนุนุพยายามมาแล้วทันเดอร์แคปเด้งเปรียบป้าอยู่กดแข็งหลบได้ครับแล้วเกสเซิร์ตมาคนสุดท้ายกระโดดไปเอียงปาดไป1ทีครับเรียบร้อยครับเฟิร์สวันลงไปนอนฮะ
เอ้ยสตันโดน เกเซิร์ต โอ้โห ชีวิตมีค่าครับอย่าซ่ากับมาหลอดครับยืนอยู่นานไม่เป็นผลดีแน่ๆครับในการที่มี True Damage พร้อมกับดูดเลือดครับ
ครับ โอ้ไปเสี่ยงเล่นนะครับโดยที่ vision มันย่ายาวสองฝั่งนี่มืดๆเลยครับ แล้วอย่างที่บอกว่าดิฟเซนเหมือนกับเลือดมัน
ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วย
ใช่ครับ
นะครับคือแล้วคือกลายเป็นว่าเป็น play ที่เกสเซิร์เนี่ยคือไปเติม
วิ่งมาฟรีๆอ่ะ
แบบ ใช่คือ เคลียร์เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเติมด้วยนะครับ
ใช่ครับมีเวลาเหลือๆเฟือๆเพื่อนยื้อไว้นานมากนะครับ โอ้
โอ้ออกนำไปพันกว่าครับตรงนี้
เอ๊บอกลำบากเหลือเกินครับเป็นวอลเลย์แมนแล้วเจอมาหลอดแล้วนะครับ
มาลอดเนาะนะครับแถม ตำแหน่งถ้า position ยืนไม่ดีหมูหวานปาสตันมันนี่มีปัญหาอีกด้วยครับเนี่ยเข้าไปลึกนี่ ต้องรีบเข้ารีบออกเหมือนกันครับ
ใช่ครับเปิดหญ้าไปนี่ ลำบากเหลือเกินครับไฟอิงสเปียร์เนี่ยครับมันเช็คหญ้าได้สบายๆแล้ว cooldown มันต่ำมาโดดใส่ไป2คนแล้วข้างๆเขายังมีมาหลอดอยู่แล้วคุณไอบิดใส่เข้าไปอีกแล้วครับตรงนี้เบสเซนมาข้างหลังนุนุพยายามกดไอเกสเซิร์อยู่ด้านข้างครับแล้วต่อเอ็กพยายามโดนท้ออยู่แล้วปาดคืนหนึ่งทีโอ้ดีฟอกบอกหน้าจะยั่วแล้วช็อกสวนมาตรงนี้โดดมาพร้อมกับข้างหลังมีคิมเซตามมาเติมแล้วครับตรงนี้พยายามยื้อกันอยู่แล้วมาเปิดมุนปอลูดไม่ถึงครับโอ้โห
เฮ้ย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  โอ้โหดีฟ็อก ดูดเลือด เซ กดดันได้ไปได้เยอะมากช่วง5นาทีตรงนี้ครับแล้วไหลเข้ามามองเห็นว่ามีธนบูบับอยู่จะเล่นต่อหรือเปล่าไม่มีอันตีนะสำหรับตัวของคิวเซนเซนะครับ
มาแล้วครับเห็นครึ่งหลอดแล้วก็โดดกระโจนมาจะเอาครับ
โอ้ยังได้อยู่ ยัง save ไปได้อยู่นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆสำหรับตัวของ First One
ยังมือไวอยู่ครับ พนิสยังเซฟได้ครับ
ด้านบนครับ จะไปจุดๆจ้องๆเล็กน้อยครับ
ผู้ทำดูไปเอาข้างบนต่อสายไปที่มาหลอกแล้วพุ่งทะยานไปแล้วครับตูเลน
จะบังคับนะเพราะว่า จะนี่ครับผมว่าเจ๊ครับ
กิมเซยืนอยู่แล้วขอ contest หน่อยลูกเป็นหนึ่งจะเป็นดีฟ็อกเซนเก็บได้แล้วมาเติมมาเต่าเอ็กกิมเซเปิดมูลฟอร์แล้วกดแข็งไปในเฟิร์สบันเบสเซนชันรับมาแล้วช็อกใส่ไปหนึ่งทีเต่าเอ็กตามมาลูดด้วยครับ
เอเซ วิ่งก็แข็ง
นิดเดียวครับเกสเซแล้วด้านหลังอ้อมมา
เกเสิร์ต
บัตเตอร์ไฟมารายงานตัวครับเกตเซิร์ตกระโดดไปครับแล้วส่งไปเกิดครับเคสเอครับที่บ่อน้ำไปเลยครับนุนุตามมาด้านข้างครับพยายามจะหาเหลี่ยมมุมเก็บสแต็กแต่มูหวานได้
น้องเนย
hit tower ฟรีไปแล้วครับ
ด้านล่างนี่ก็โดนเดี่ยวใส่เดี่ยวกันอยู่นานเหมือนกันครับเรียกว่าศึกแข่งลูกผู้ชายแต่ด้านบนนี่ยังไงก็ได้ tower ไปแล้วแหละครับสำหรับ Bacon Time ครับ
โอ้ มาหลอดของเต่าเอ็กนี่ยืนทนดีจริงๆครับ
ใช่ครับ
2 ครั้งแล้วครับเกสเซิร์ตมาเพื่อปิดสกอร์ครับ
แน่นอนว่าตัวอย่าง Default เองกดดันเต่า X ได้ก็จริงแต่ถ้า toss ได้ไม่เต็มหรือว่าถ้า toss ไปแล้วไม่ได้มี skill อะไรต่อเนี่ยบางทีก็อาจโดนกดดันจาก
เอาดูโอ้ย
ฝั่ง เมื่อกี้นี่โดดขึ้นหน้าแล้วเสีย flick เลยหรือเปล่าครับ
เสีย flicker เลยครับเสีย flicker เลยครับ โอ้เกมนี้ดูจะกดดันจัดๆครับรุดดึงไปแล้วโซ่ทุบไม่โดนเต่าเอ็กรับหยุดอยู่แบ็คเซนชั่นดับไปช็อคโดดออกไปได้ครับ
แลกกันไป ulti กับ ulti ครับ เสิร์ชครับ
ดึงกลับมาโอ้เจอเป็นมาหลอกครับ
โซทูทุบเข้ามาด้วยครับ
เอ๊ะเป้าต่อไปนั่นแหละครับจับเอาไว้ครับอนาคตจะเติบโตแต่เอาตรงนี้แล้วกระโดดเอียงหนึ่งทีต้องกด
ลงมาด้านล่างจับแล้วครับ
Mark of Frost แล้วเพื่อนๆมาครับปิดป้อมไว้ก่อนครับเกเร
จ่ายทั้งปิดป้อมไปด้วยครับแล้วก็ริวโนคาริของทางด้านของโอเวอร์ฟลายรวมถึง ตัวของมาร์คฟรอสด้วยครับ
ต้องใช้เลยครับ อยู่เงียบๆมาอย่างยาวนานแล้วโดดใส่เข้าไปโอ้ย่านี้ครับงูตัวใหญ่เหลือเกินฮะ
โอ้ขากลับ โอ้โหขากลับแล้วคลิปดันด้วยตรงนี้ครับได้โซนเลยครับสำหรับทางด้าน Bacon Time กับป้อมล่าง ได้อย่างแน่นอนแล้วเลยครับ โอ้โหจังหวะขากลับครับแม่ มีอะไรในพุ่มครับ
แล้วพอเป็น Wonder Sub แล้วเกมตามแบบนี้นะครับมันยืนไม่อยู่กับการรับ damage ของเกตเซิร์ที่ ค่อยๆเก็บเงินเก็บทองมาครับ damage มันแรงแล้วก็ true damage ของมาลอดด้วยนะครับเวลากดดันอยู่ที่กลางน้ำครับไปสเปียร์ไปไม่โดนฮะ
ใช่ครับ ข้ามไปครับ มีอะไรมากกว่านั้นครับ8นาทีตรงนี้ 0-4 สกอร์ทางฝั่งของ Bacon Time ที่นำอยู่รวมถึงการเงินด้วยครับ รวมถึงของพื้นที่ด้วยตอนนี้ไม่ได้เสีย tower ด้วยนะครับ
เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวบุรีรัมย์จะเล่นรอทางด้านของโอเวอร์ไฟล์นะครับ
ครับ แต่
ก็เปิดไปเห็น
ก็ไทม์จะ เคลียร์ตรงกลางก่อนนะครับตรงนี้เห็นแต่ว่าเขาเก็บ Infinite Slayer นะครับแต่ Bacon Time เองก็เพิ่งจะขยับไปที่ Holy Dragon ครับ
ก็ค่อยๆไปเทรด buff กันมาครับแต่ tower ก็ได้เปรียบเยอะครับ 0-4 ป่าเคลียร์ wave ก่อน
นี่ครับข้อดีของ คิกซี่มาหลอดครับเคลียร์ creep ไวมากครับ
ใช่ครับ นูนูไม่ได้เดินก่อนเลยครับ
ใช่ครับ
ถ้าจะเดินคือทิ้งเลยครับ wave ต้องให้คนอื่นรับครับ เอเอเข้าไปเจอเต่าเอ็กรับหน้าอยู่ครับแล้วยืนช็อกบินออกไปก่อนโอ้ยติดกำแพงไม่พ้น
ไม่พ้นนะนั่น
แต่เลือดอย่างนี้ตรงกลางจะเคลื่อนทันหรือเปล่าครับบุรีรัมย์ตรงนี้จับโอเวอร์ไฟเอาไว้ได้ด้วยหมายจับตรงนี้2-1 กระโดดไปแบบนี้เรียบร้อยครับเกตเซิร์ต
เอาจับ โอ้โห แล้วเปิดนี่ครับพิเฟซเยอร์ทิ้งไว้ก่อนด้วยครับไม่งั้นนี่มีปัญหาแน่ครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์ครับ
ฮะ
โอ้แต่คลิปด้านล่างก็ไหลมาเหมือนกันหลังจากที่กดดันตัวของเต่าเอ็กซ์ครับก็ได้ tower ไปครับสำหรับทางด้านของดีฟ็อก
จับแล้วตรึงเอาไว้แล้วให้เกตเซิร์ตมาร่วมด้วยครับแต่กลายเป็นมาร์กี้ได้สกอร์นะครับแล้วพยายามจะเคลียร์อยู่ตรงนี้เปิดไปที่เกตเซิร์ตแล้วง้างเป็นเซอร์ชันไปเอาจากซ้ายหรือจากขวาแต่เต่าเอ็กมาด้านซ้ายแล้วโดดกลับมาครับเกตเซิร์ตแล้วเปิดไปตรงนี้เรียบร้อยเป็นสกอร์ที่หมูหวานทำได้แล้วเต่าเอ็กเดินโซนออกไปคีปเข้าครับตรงนี้ได้
โอ้ คีบกลาง
hit tower ฟรีแล้วฟลังสเปียร์ไล่ไปโดนด้วยครับแล้วเข้าไปต่อลูดแล้วปาดหนึ่งทีโอ้โห
โอ้ย
แรง
แรงจะจัด
จัด
โอ้แล้วด้านบนมากี้นี่ทำ wave ไว้รอด้วยครับทำให้ดันสูงตรงนี้ทางฝั่งของโอไฟก็ติด wave ไม่ได้มาร่วมอะไรได้ครับ
ช่วงเวลาของการ ไล่จับกันทีละตัว fight เล็กๆก็ดีมาก fight ใหญ่ก็น่ากลัวครับ
ใช่ครับคือการเงินถ้าดูตรงนี้เหมือนจะไม่ได้นำเยอะอะไรมากอะไรครับประมาณ 3,000 แต่ว่าแน่นอนเรื่องของพื้นที่ครับได้ไปแบบเต็มๆครับฟิก
แล้วเปิดมา flicker ยกมาลูดปุ๊บไปหนึ่งทีนูโดนไปครึ่งหลอดแค่พยายามจะสวนมาก็ไม่มีอะไรครับ
ครึ่งหลอด ระเบิดคืนมาได้เหมือนกันเล็กน้อยครับตรงนี้ใส่ทางด้านของคิมเซนเซ แต่นั่นเลยครับ
โอ้โหอยู่สองคนยังกล้าเล่นนะครับ
ขึ้นหน้าด้วยครับคิมเซนเซตรงนี้นี่เรียกว่าความแค้นมันหอมหวานครับอยากจะเข้าไปปะทะหรือเกินร่างกายแบบหิวยาแดง
แหม แผลนี่มันเป็นแผลสดนะฮะต้องฆ่าด้วยแอลกอฮอล์แล้วราดด้วยยาแดง นูดูบอก
โหดเหลือเกิน
ไอ
โหดเกินไปมุ้ย
ตัวทองทองตรงนั้นมันน่ากลัวเหลือเกินโดดมาเอี้ยงยีนี่ ร้องเอื้อทันไหม แต่ยังคุม map อยู่ครับด้วยการใช้เป็นฮายาเตะ split อีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยเช็คย่าด้วยครับดิฟเซน แล้วเดี๋ยวต้องดูว่าฝ่ายมี2คนอยู่ในพุ่มตรง blue buff
มาอีก แล้วมาอีกแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามาพร้อมหมายจับอีกไหมนะเอา
ขโมยบูก่อน
blue buff ให้คิมเซนเซไปครับ โอ้ยตรงกลางเปิดใส่เตาเอ็กด้านข้างคิมเซนเซมาแล้วเปิดมุนฟอร์มาช็อกมาเบสเซนยัดมา
เป็นไงเก็บ ช็อกสวน
ลูดไปหนึ่งทีตรงนี้หมูหวานไฟสเปียร์มาโดนด้วยครับจังหวะนี้เคสเอเจ็บหนักแล้วต้องถอยออกมาด้วยซอนเชล
โอ้ ว่าเจ็บหนักเหมือนกันครับแต่เต่า X เองนี่ก็ถือว่าจังหวะสวนได้ดีแต่จริงๆเคสก็ไปเสริมซัมชั่นได้สวยครับจังหวะเมื่อกี้ กดล้างพร้อมด้วยนะครับ
แต่ว่าจังหวะ2นี่ต้องระวังนะครับไฟสเปียร์มันลอยตามมา
เฮโล
แล้วมาร์กี้ยืนอยู่นานเห็นทุกอย่าง มาร์กี้บอกฉันรู้ฉันเห็น
โอ้สแต็กมาพร้อมด้วยนะเกสเซอร์เนี่ยตอนนี้จะเล่นหรือเปล่าครับแล้วจับก่อน
และนั่นแหละครับเจอหน้าใครไม่เจอเจอคนเดินผ่านมาที่เป็น KSA ครับแล้วหลาวไปตรงนี้แต่ได้อินฟินิตี้แล้วออกซ้ายเลยครับทางด้านบุรีรัมย์แล้วเกี่ยวต่อได้ครับตรงนี้เฟิร์สวันรับหน้าอยู่แต่มีสลิมครับโอ้โหปลาหอกโมกศักดิ์ยับยับเลยตัดปีปีอยู่เฟิร์สวันกำลังจะล่วงแล้วล่วงไป
ไม่สน
double kill หมูหวานแล้วครับแต่ก็ค้ำอยู่ในป้อมเต่าเอ็กด้านหลังโดนล้อมจับแต่เราไม่รู้พยายามที่จะไปตัด
ไปไล่
wave creep แล้วฮะพยายามที่จะไปครับแล้วจังหวะแบบนี้เอสเตอร์โดดใส่ไปเรียบร้อยครับถึงนึกถึงตัวด้านตรงกลางนี่ฟ็อกเซนก็มีงานเยอะเหลือเกินเคลียร์
ถึงตัว
wave creep ไปได้ครับ
โอเคเดี๋ยวไปก่อนครับคิมเซนก็เคลียร์สูงเหมือนกันครับตรงนี้ไล่มาด้านล่างทางโอฟลายครับไปดัน creep wave ให้ได้สูงที่สุดก่อนครับ เขามาแบบนี้แล้วเคลียร์ตัวของอินฟินิตสไลเยอร์ไปได้ครับโอ้เริ่มจะเปิดปะทะครับแล้วจับ คนช้าหนึ่งนายครับ
จับไข่โอ้โหยังหลบได้ครับ
มีล้างอยู่นะครับเบอร์ไฟมันอยู่นะครับ
โอ้แล้วดู
ได้ tower ตรงกลางไป กลายเป็นว่าได้อินฟินิตสไลเยอร์ไปแต่ไม่ได้เปรียบเลยครับแล้วตรงนี้ค่อยตามมาเก็บงานทีหลังก็ได้ครับเกเซิร์ต
แล้วไม่มีซีซีอะไรที่จะไปจับจะไปหยุดเกสเซิร์ตซะด้วยครับ เกสเซิร์ตเดินมาแค่ขอมาเติม damage นะครับ โอ้นูนูอยู่เล่นยากด้วยครับเมื่อกี้นี่ขนาดเป็น Wonder Woman นะครับ PSA แล้วเป็นปิดป้อมครับโดนจับในป่านี่คือทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วเกมนี้เป็นที่เซิร์ฟก็จริงแต่แทบจะไม่ได้ได้เลยนะครับ
ครับ
09 ครับ เกมนี้เต่าเอ็กบอกได้ยืนกลางน้ำเอาโรดีฟ็อกเซน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขึ้นหน้ามาแบบห้าวหาญแล้ว
เฮ้ย กินเซ
flicker มายกกดล้างเสียผู้ได้บิดออกด้วยครับแล้วเฟิร์สวันแมนเข้าไปโอ้ไปต้องต่อตรงนี้
เคเซ
โอ้ไปครับที่เข้าไปดิโรเกลีแล้วออกมาเฟิร์สวันเพิ่งมาเติมฮะโอ้โหแล้วมันไม่โดน
พอครับตัดสินใจสไลด์ขึ้นหน้า
น่ากลัวจริงๆครับ
เกือบ มีปัญหาเหมือนกันครับ
ใช่ครับแล้วเกมนี้ก็ไม่ได้มี flicker นะครับเสีย Purify ด้วยนะครับ เสียคุณได้บิดด้วยหรือเปล่าเสียคุณได้บิดแต่ไม่ได้เสีย Purify นะครับเมื่อกี้หลบออกมาเป็นเคสได้ล้าง
ใช้คนละบิดครับ ใช่ไม่น่าจะ ใช่ครับ
นะครับ โอ้แต่เล่นเสียงจริงๆครับ พยายามที่จะนวดมาครับ Bacon Time ไปสเปียร์วัดไปโอ้โดนตัวหลังยืนงงๆไปก่อนเข่าสุดครับ
ได้ มาร์กี้ดันฟรีที่ด้านล่างครับตรงนี้ได้หนึ่ง tower แน่นอนครับสำหรับ Bacon Time ครับ เอาจับเลยเหรอ
อ้าวแล้ว3คนมาลุมมาตุอุตลับเยอะมากแล้วมาร์กี้ทับเลือดจะไม่ลดเลยครับแล้วหวดนุต้องเบสเซนเมทัลลั่นมาแล้วคิมเซเตอร์มาด้านหลังชกไปสวยมากสำหรับต่อเอ็กคัดไฟได้ดีครับได้ไปหนึ่งสกอร์เป็นนูหล่นลงไปแล้วครับแล้วต่อเอ็กยืนค้ำอยู่ทางหลังมาแล้วเหมือนกันเลยแล้วคลิกใส่เข้าไปแล้วโอ้ไปแล้วก็กดแข็งหลบเหมือนกันแล้วตรงนี้โอ้นกอัพลอยขึ้นไปหายเลยครับโดนกลางอากาศเดดแอร์เดสมอลเล่แล้วคีปกลางมาแบบนี้
น็อกอัพ คลิปมา
Bacon Time พยายามที่จะเข้าไปครับเพื่อจะปิดเกมแล้วได้หรือเปล่าแล้วพยายามจะเคลียร์อยู่แล้วเฟิร์สวันยังคูได้บิดเคลียร์ได้สำหรับโอเวอร์ไฟไม่ใช่เป็นทางด้านดิฟ็อกเซนนะครับคูได้บิดได้นะครับแล้วเคสเอก็ยังเคลียร์ได้อยู่ครับด้านบนตีแล้วเป็น3ทางหรือเปล่าด้านล่างก็มาแล้วครับ
เคลียร์ คลิปบน ใช่ครับ
ไฟสเปียร์ไปโดนเข้าหน้าแล้วต่อหรือเปล่าครับมาร์กี้ยัดเข้าไปเคสเอพยายามจะค้ำอยู่แล้วยกแบบนี้พยายามจ่าย damage ใส่คนก่อนครับแล้ว tower เหลืออีกนิดเดียวครับพยายามที่จะ trade กันต่อครับตรงนี้ creep หมดฮะ
คลิปหมด แต่ไม่เป็นไรครับ
แล้ว hit tower แล้ว hit คนละ creep ใหม่เดินมาแล้วเรียบร้อยเกมนี้เป็นการตีเสมอ 2-2 ครับ